สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-435-584 นะครับ ID ไลน์อยู่ใต้ล่างคำอธิบายนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ วิธีการถอดหัวบดนะครับผมหัวบดหมูนะครับ บิดซ้ายนะครับ ตามลูกศรนี่เราจะมีลูกศรแปะไว้นะครับผมบิดซ้ายออกเลย นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันนี้หน้าแว่นนะครับ อันนี้เราแถมหน้าแว่นเบอร์ 8 ไปนะครับเราก็จะมีตัวสำรองเป็นเบอร์ 5 ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงใบมีดออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับใบมีดจะมีเขี้ยวแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมก็ใส่ให้ตรงรูนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ ตัวหน้าแว่นเนี่ยจะมีเขี้ยวด้านบนเห็นไหมครับ ก็ใส่ให้ตรงหน้าเขี้ยวครับ อันนี้หน้าเขี้ยวอยู่ด้านล่างฝั่งนี้ นะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ มันก็จะเข้าล็อกพอดีแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ เราก็ปิดลงไปได้เลยนะครับ บิดก็หมุนขวานะครับ ปกตินะครับผม ขวาเข้าซ้ายออกนะครับผม ใครสนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับขอบคุณครับ